อ่าครับวันนี้มาไกลหน่อยครับวันนี้ <laughs> วันนี้มาที่ประทายแล้วครับ นี่ครับลงโม่ลงซ่อมช่างโม่นะครับ ทีมงานกันนี่แหละครับ โอ้เลยครับทีมงานจากบุรีรัมย์ให้ไปดูรถคันนี้นะครับ พอดี ช่างโม่เข้าไปดูแล้วก็โอ้โหอาการหลายอย่างเหลือเกินครับก็เลยแนะนำให้เอาเข้ามาที่อู่นี่ มีระบบองค์ระบบเอวหลายอย่าง โอ้โหนี่ใส่ อันนี้มาอย่างนี้เลยเหรอครับ โอ้โหนี่ดู ลีลาการเอาลงนะครับ แต่ผมก็เพิ่งเห็นเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแหละครับเนี่ย ใส่สิบล้อมาอย่างนี้เลย โอ้โห อ่ะ <laughs> โอ้แล้วลงยังไงนะเนี่ยผมก็ยังคิดคิดอยู่ลงได้ไหมเนี่ย เคยเห็นแต่ใส่สาลี่อะไรมา อ่า ลองดูนะครับ อืม ผมบอกยางลงรถว่าสันปะ พอดีเป็นรุ่น หกสิบ Mark ทรี นะครับ ทีมงาน เอฟ ซี จากบุรีรัมย์ ให้เข้ามาช่วย ดูหน่อยนะครับ โอ้โหสุดยอดครับทีมงาน เอาดูลีลาการเอาลงหน่อยครับ ผมเป็นช่างผมก็เพิ่งเคยเห็นไอ้ใส่สิบล้อมาเหมือนกันนี่แหละครับ อ่าฮะเอา พอดีที่อู่ช่างโม่นี่มีกองดินพอดีเลย อ่า เออนี่ครับ สุดยอดครับ อืม โอ้ โอเคเลยครับ นิ่มนวลเลย เออ คนเคยเอาขึ้นเอาลงนี่ก็ เอาง่ายๆเลยนะครับนะ แล้วเราก็ คิดตั้งนานว่าจะลงยังไงได้ เดี๋ยวก็คงต้องดูอีกทีนะครับว่ามีอะไรบ้าง เห็นบอกทีมงานบอกเวลาร้อนนะก็ เวลาร้อนเนี่ยไม่แรงเลยฮะ แต่เวลาตอนนี้โหลดจัง เอส เค หกศูนย์ อืม อ๋อเรียบร้อยครับเรียบร้อยสุดยอดครับ วันนี้มาไกลนิดหนึ่งครับ อำเภอประทาย เดี๋ยวคงได้มาดูแลกันทางนี้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยู่โซนนี้ก็คงต้องเอามาซ่อมตรงนี้ได้เลยแหละครับทีมงานช่างโม่ ก็อยู่ด้วยกันมานานครับ กับค่ายสอสังหาร อยู่ร้อยเอ็ดในโซนภาคอีสานกันมานาน เพราะว่าลำพังตัวผม ก็ไม่ไหวแล้วครับก็ต้องอาศัยน้องนุ่งทีมงาน คนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ไฟแรง เราก็อาจารย์ปู่แหละครับ <laughs> เดี๋ยวปิดคลิปกันตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ คลิปหน้าถึงจะดูซิว่ามันมีอะไรต้องทำต้องอะไรบ้าง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับผม